สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮเนาะเมื่อวาน ให้บอลไปสามคู่นะครับ ก็ให้รองมาซิโดเนียนะครับ ให้อยู่เจ้าบ้านเวลส์แล้วก็อยู่ทีมเยือนเปรูเนาะก็ถือว่าเข้าสองนะครับ เจ้าหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้กินนะใครใส่สเต็ปก็ได้กินใครใส่บอลเต็งก็ยิ่งได้กินใหญ่เลยเนาะ แต่ก็ช็อกวงการนะครับที่อิตาลีไม่ได้ไปบอลโลกครับ คือแค่เสมอในบ้านกับมาซิโดเนียก็ถือว่าแย่นะ ไอ้ถึงกับแพ้คาบ้านเลยคือแบบเฮ้ย อิตาลีมันเป็นแชมป์ยุโรปนะเว้ย มึงโอ้โห ตกบอลโลกสองปีสองสองครั้งติดอะครับครั้งแรกก็ไม่ได้ไปอะโอ้โหตายตายตายอิตาลี แย่เลยอะนะครับ อ่ะช่างมันเถอะเนาะฟุตบอลลูกกลมๆนะครับ วันนี้ เอคัดให้สามคู่นะครับ ก็ บอลวันนี้บอลก็ถือว่าไม่เยอะนะสามารถเป็น FIFA Matchday นะครับบอล ยู ยี่สิบเอ็ด บอลโลกอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูคู่แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ให้เพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะก็ ไปที่ลีกออสเตรเลียเอลีกก่อนเลยนะครับ ก็ที่นิวคาสเซิลเจ็ตพบกับซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับคู่นี้ แข่งกันที่บ้าน ของ นิวคาสเซิลเจ็ตนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยถือว่า ผลงานได้ดีทั้งคู่นะ เพราะว่าเพิ่งชนะมาด้วยแล้วก็ยิงกระจายด้วย เกมนี้ก็จะเปิดแลกกันมันตามสไตล์บอลเจ้าถิ่นนะ นิวคาสเซิลเจ็ตจะเพิ่งเรียกฟอร์มเก่งมาได้นะครับ ก่อนหน้านี้แพ้มาสามนัดรวดนะครับ พอชนะนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝั่งทีมเยือน เอฟ ซี เนี่ยซิดนีย์ เอฟ ซี เนี่ยผลงานมาตรฐานสูงแล้วนะครับ เพราะว่าชนะมาสามเกมต่อเนื่องยิงไปแล้วสิบลูกโอ้โห clean sheet ด้วยนะครับนะครับ เกมนี้ต้องการสามแต้มรักษาอันดับเพย์ออฟนะครับ แต่เกมเยือนได้ชนะแค่สองจากห้าเกมครับ มองแล้วเกมเหย้านิวคาสเซิลเนี่ยยังดีกว่านะ วันนี้ ทีมเยือนซิดนีย์ เอฟ ซี เนี่ยมาต่อปอนะครับ ก็เอคิดว่า ให้อยู่เจ้าบ้านนะให้อยู่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลยันเสมอแน่นอน แล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันประจำก็สามลูกสี่ลูก up ก็แนะนำให้ใส่สกอร์สูงด้วยแล้วกันนะครับผม ไปต่อที่ กูเซนเต้ลาลิกาสเปนสองนะครับผมระหว่างเลออซาลาโกซาจะพบกับ อเมเรียเบสตานะครับผมก็ คู่นี้นะ ก็ต้องบอกว่าซาลาโกซาเนี่ยฟอร์บ้านได้โหดมากนะครับ บอกเลยซาลาโกซาเนี่ย อาจจะโอเคล่าสุดอาจจะเพิ่งแพ้มาแต่ว่าเล่นเกมเหย้าเนี่ยโหดมากนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าเอ่อ อเมริดาเนี่ยมัน หนีตกชั้นก็จริงแต่แบบ ไม่น่าจะสู้ ซาลาโกซาได้ครับนี่ซาลาโกซาต่อครึ่งลูกนะครับในบ้านก็ให้ใส่ซาลาโกซาไปนะครับคู่ที่สองเนาะ มาดูบอลทีมชาตินะครับ FIFA Matchday นะครับผมระหว่างอาร์เจนตินากับเวเนซุเอลานะครับทีม ประเทศนางงามเนาะก็เป็นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับ อาร์เจนตินาก็ ถามว่าน่าจะลอยลำเข้ารอบสูงนะครับเวเนซุเอลาก็ทีมอันดับโหลก็ไม่น่าจะมีแรงจูงใจอะไรมากมายนะแล้วก็ เจ้าบ้านเนี่ย ได้ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับตอนนี้คือบราซิลกับอาร์เจนเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะ เกมของเขาเนี่ยเกมบุกของอาร์เจนเนี่ยเล่นจริงจังเขาไม่มีไม่มีทางจะมาต่อรองนะครับก็ ดูแล้วมาตรฐานแล้วก็ตัวผู้เล่นอ่ะอาร์เจนเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนาะหลายขุมครับก็วันนี้อาร์เจนตินาเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งครบสองเนาะก็ฮีเองก็มองว่าน่าจะผ่าน ได้นะครับสองลูกสามลูกก็มีนะครับวันนี้ก็ให้อยู่เจ้าบ้านอาร์เจนตินานะครับงั้นสรุปเลยวันนี้สามคู่นะครับให้ไปก็ ให้อยู่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับผมคู่นี้แข่งเร็วเลยนะแข่งสามโมงครึ่งนะครับผมคู่สองซาราโกซ่านะครับ เล่นในบ้านนะครับก็ น่าจะเบียดชนะได้แข่งตีสามนะครับ คู่สุดท้ายก็เป็นอาร์เจนตินานะครับก็ให้อยู่อาร์เจนตินาต่อลูกครึ่งครบสองนะครับแข่งหกโมงครึ่งเนาะ โอเคงั้นทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อาเพจ อ่าเอ บอลสเต็ปเทพนะครับ YouTube ก็ช่อง OVERBAR นะครับ TikTok อ่า Instagram ก็ตองเอเทพบอลเทพนะครับผมงั้นก็ขอติดตามทุกคนที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับผมไว้เจอกันร่ำรวยร่ำรวยครับ